มาดูคลิปนี้ ตักขี้วัวออกจากคอก รถไถช่วงรถไถเนี่ยมันยาว เพราะฉะนั้นเลยดัน นะครับ พอดันเสร็จ แล้วก็ พอดันเสร็จให้ขี้วัวมันร่วนแล้วก็กดใบมีด ดึงออกไป ครับไปวางไว้ ดูไปแล้วเหมือนขี้วัวจะถูกกดไปเยอะแต่ เวลาคนมาโกยขึ้นมาเนี่ยมันก็ จะตักง่าย นะครับ ดันไปแล้ว ดู นี่ครับ เกาะไปแล้วครับดึงไปแล้วเกาะดึงไปแล้วก็เยอะเยอะเหมือนกัน น่าเจ้าของขี้วัวเขาโกยออกมาเพื่อให้รถไถ เพราะว่าใช้แรงงานคนก็คงจะเสียเวลา ก็มีเครื่องจักรก็เลย ลองใช้ดู ต้องใช้รถไถเล็กๆขนาด32แรง L 32นี่ L 3608 SP ก็คือ36แรงนั่นแหละ ต้องใช้ รถไถขนาดเล็กขนาดนี้แหละ แต่ถ้าเราจะเอาใบมีด ไปตรงทางเข้ามันก็ช่วงรถไถมันเยอะ มันยาวทำให้ ตักดินตัก มูลวัวไม่ได้ ยากนิดหนึ่งครับ ดันพอได้ที่แล้วดินมันร่วนแล้วจากที่มันกระด้าง มาเราก็กด ขาไม่มีดดึงลงไป ดึงลงไป ต้องชำนาญนิดนึงครับประคองใบมีดคนขับต้องประคองใบมีด ครับ อันนี้ได้แล้ว2ช่อง ช่องหนึ่งใช้เวลาประมาณ10นาที นะครับใช้เวลาประมาณ10นาที ขี้วัวก็เหมือนกับจะเกลื่อน เดี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะ ใช้มือโกยมากองแล้วก็ตักใส่ ตอนนี้อยู่ที่ถุงละ ถูกที่สุดถุงละ30 บาท นะครับ3ถุงร้อย35 บาท ไม่ไหว ถูกกว่านี้ไม่ไหวเพราะว่า ค่าจ้างแรงงาน ไม่มีใครมาทำให้ นะครับ วางต่ำๆหน่อย วางต่ำๆหน่อย เออ กด ได้แล้ว ที่กระด้าง ก็ต้องระวัง ของกันจม เดี๋ยวมันจะชนกับไอ้เนี่ย ชนกับฝาคอก กด ก็ได้ นี่แหละครับ ที่เหลือ ที่มันกองข้างหน้าเยอะๆ ก็ใช้มือเอา เจ้าของเขา คลิปนี้ก็นำเสนอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ